ทีนี้ไปต่อกันที่ยายเมียนค่ะยายเมียนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คราวนี้ไปไหนจ๊ะ
พาไปดูพิธีปลุกเสกพระควัมปตินะคะ งานนี้เนี่ยเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของสมาชิกสมาคมพุทธศาสตร์บัณฑิตนะคะ ที่ต้องการเงินเนี่ยไปช่วยเหลือภิกษุสามเณรแล้วก็นักเรียนตามโรงเรียนวัดที่ด้อยโอกาสอู้โหติดตามยายเมียนไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ได้ได้
ท่านผู้ชมเจ้าขาชมรมพุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่ สี่สิบเอ็ด ได้จัดสร้างพระภควัมปติ พระปิตามหาลาภสามรุ่นสามเกจิอาจารย์ดังแห่งภาคอีสานโดยมีหลวงปู่ศิลารุ่นรวยล้นฟ้า พระอาจารย์ต้อมท่าสะแบงรุ่นณเก้าเฮง พระอาจารย์ตุ่มรุ่นรวยนิรันดร์ทำพิธีกันที่วัดเทพสรธรรมารามใบตึกเจียจังหวัดปทุมธานีเพื่อหารายได้ช่วยผู้ยากไร้นักเรียนในถิ่นทุรกันดารพัฒนาวัดโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดมาเป็นประธานมีผู้หลักผู้ใหญ่มากันมากมายไม่ว่าจะเป็นอดีตรัฐมนตรีนายกอบจนายกเทศบาลผอ.ฟ้าจากทีวีฟ้าให้และเจ้าของดอกบัวคู่ คุณณัฐวดีจาก The People Show เรียกว่ามากันจากทั่วประเทศสิ่งที่พิเศษก็คือทำเพื่อสาธารณกุศลสาธุชนพอมีกำลังก็ร่วมบุญกันเลยได้เจ้าค่ะท่านผู้ชม
สร้างความเป็นสิริมงคลด้วยสร้างบุญด้วยกันครับวันนี้โอกาสนี้หาไม่ได้นะครับไม่ใช่เฉพาะปทุมธานี จังหวัดรอบๆมากันเต็มเลย
ลูกศิษย์ที่มีความศรัทธาในหลวงปู่
ถือว่าเป็นงานมงคลที่ยิ่งใหญ่นะ
เดินผ่านไป
วันนี้ไม่ได้มาเช่าพระไม่หมดประเภทที่สองเป็นประเภทที่น่าสลดเงินหมดแล้วเสื่อมไม่ตาย
ให้บุญบารมีช่วยให้ชาวเทศบาลเมืองหลวงเราเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ปั๊มเสร็จปลุกเสกด้วยคราวเดียวกันเลย
ได้บุญกันทั่วหน้าผอ.ฟ้ามาร่วมบุญกันเยอะแยะมากมายวัดเทพสรธรรมารามตึกใบเจียวันนี้เรามีหลวงปู่ศิลาเราก็มาหาตุ้มมีความสุขกันมากเลยแล้วผอ.ฟ้าวันนี้ไม่อั้นเรื่องทำบุญแจกเป็นทานเยอะมากเรื่องการอาศัยมีแล้วให้ได้และแบ่งบวกแรงกันศรัทธาผอ.ฟ้าบอกให้ต้องให้ค่ะ
ผู้ให้ย่อมใจเป็นสุขยิ่งให้ยิ่งได้ เราถ้าเราไม่ทิ้งความดีความดีก็ไม่ทิ้งเรา
วันนี้พวกเราไปก่อนโชคดีมีความสุขสาธุบ๊ายบายค่ะ